อยู่บ้านนอกใครก็บอกว่าไม่มีอนาคต ไม่มีเส้นสาย เกิดมาจนก็ต้องอยู่แบบจนๆแบบนี้แหละ ตอนนี้ปี 2025 ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าโอกาสเนี่ยมันเข้าถึงคนบ้านนอกมาเป็น 10 10 ปีแล้ว คนบ้านนอกหลายคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่เต็มโซเชียลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพิมรี่พายนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเขาเป็นแค่แม่ค้าตลาดนัดที่ไม่ได้มีใครสนใจเลย แต่ด้วยความขยันความอดทนของเขาค่ะ ขายของผ่านไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดียจนตอนนี้เขาก็กลายเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นเบอร์หนึ่งของไทยเลย สังเกตไหมคะว่าแต่ละคนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะเขาไม่ได้รอให้ใครมาสร้างโอกาสให้เขาเลย คือเขาอดทนและพยายามและหาโอกาสให้กับตัวเอง วันนี้ค่ะ ขอแค่คนบ้านนอกอย่างเราเนี่ยมีแค่มือถือเครื่องเดียว แล้วก็สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ และใช้ 2 มือ 2 เท้า และสมองอย่างคนบ้านนอกแบบเราเนี่ยแสดงมันออกมาผ่านโลกโซเชียล สร้างตัวตนขึ้นมา ให้คนได้รู้วิถีชีวิตแบบคนบ้านๆอย่างเรา ใส่ปุ๋ยทำนายังไง เราเลี้ยงควายยังไง เลี้ยงปลายังไง หาของป่าแบบไหน ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน การที่มีเงินเยอะเนี่ยไม่ใช่คำตอบเสมอไป แต่การที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เรารักเนี่ยมันมีค่าที่สุดแล้วค่ะ หนูจะสอนคนบ้านนอกแบบเรา ที่เคยโดนดูถูก เคยโดนเหยียดหยาม สามารถสร้างรายได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ถ้าคุณเลือกได้ วันนี้คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน และเราจะทำให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราอยู่บ้านนอกแบบเนี้ยเราก็สามารถจะหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองได้ แค่เราลงมือทำแค่นั้นเองค่ะ